สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับผมหมายข้างหลังเฮานี่นะครับผม วันนี้ใส่เบ็ดปักเหยื่อใส่เดือนครับ ครับ หมายข้างหลังนี่มันสิ กลางๆลงไปลึกๆผุนลงไปไกลๆผุนมันสิเป็นหนองปลาบัวครับพี่น้องก่อนหน้านี้เป็นหนองปลาบัวตอนนี้น้ำน้ำมันไหลนะครับพี่น้องมันก็ขึ้นมาน้ำมูนี่น้ำเลาะปลาน้ำมูนี่ เดี๋ยวจะใส่เบ็ดไปน้ำนี่นะครับพี่น้องน้ำน้ำปลาข้างหลังผมเนี่ยทำให้หน้าไปน้ำมูนี่ ต้องเบิ่งครับว่า หมายนี่สิเป็นยังไงเนาะครับพี่น้อง ก็ ใส่น้ำหน้าเขาก็ส่วนใหญ่ก็ <laughs> หน้าเขาเจ้าบางคนก็เจ้าก็สิแพงนะครับพี่น้องเพราะว่าปลามันหายากเนาะบางคนก็ก็บ่แพงนะเดี๋ยวเขาก็สิใส่ มองได้ใส่ได้ก็ได้ได้ใส่ครับพี่น้องมองได้ใส่บ่ได้ก็บ่ได้ใส่ <laughs> ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยกันครับ ไปครับ ครับผมใส่ปลาหยาเลยทางใส่ ปกติปลามันก็สิมาเล่นน้ำตื้นนี่แหละพี่น้อง พี่น้องใส่ น้ำตื้นน้ำมันนี่แหละ <laughs> ในปลาเลย หญ้านี่คมคมพี่น้อง บาดดีเป็นดี ปลามันหากินน้ำตื้นนี่แหละครับพี่น้อง น้ำปลาสิละ ให้ให้หน้าเป็นให้น้องเลยครับพี่น้องให้นี่ หกอีหลีครับ นี่เป็นไง ครับผมมันติดหนองเลยครับผม พี่น้องทิ้งท้ายไปด้วยบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนานี่แหละ เดี๋ยวจึงถามมาลุ้นกันครับว่าสิเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับ ครับผมบรรยากาศ ดีครับพี่น้องมื้อนี้ แดดออกแต่เช้าเลย ลุ้นเบ็ดกันครับว่าสิเป็นจังไดเนาะครับ เลาะป่า ขั้นเบ็ดคือยังคือเก่าพี่น้อง โอ้ย เลาะปลาบ่มีปลากินพี่น้อง นี่ ยังยังคือเก่าเลย อืมพี่น้องนี่ละเลาะตีนปลา <laughs> ยินน้อง ยังยังคือเก่า อืมบัดนี้ อืมพี่น้อง ฟังนี่เป็นจังไดเฮียนยังบ่ เอ้ยยังครับ พลาดแล้วบัดนี้ <laughs> พลาดแล้วพลาดแล้วพี่น้อง บูใส่หกหก ว่ามัน ปลาสิมาหลินบ่แม่นตัวนี้ นี่ ยังคือเก่าเลย หลังนี้เป็นจังไดล่ะ อืม อืม มึงครับพี่น้องผมมีหยังกินเลย เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> ผม ดีนะผมใส่ไอ้น้ำให้หน้าไว้น้ำอยู่ครับพี่น้อง น้ำให้หน้าไว้แต่ว่าบ่หลายอยู่เลาะป่านี่หลาย นี่ครับผมในป่าในหนองป่าแบบหิมเลาะหนองบ่คือครับ ต้องตับไปรุ่นให้หน้าเลยผมว่าแล้ว <laughs> ไปรุ่นให้หน้าอาจจะมีสิทธิ์รุ่นก็ครับพี่น้อง โอ้พี่น้องหลังนี่เบ็ด โค้งแนวนี้เนาะ <laughs> ปลาไหลครับ แนวนี้ส่วนใหญ่ปลาไหล รุ่นพอดีปิ้ง ให้หน้าใส่บนไหลหลังนี่พี่น้องใส่ให้น้องไหล ลองเบิ่งน้องซะก่อนพี่น้องอันใดที่ถือ น้องบ่ถือครับพี่น้องน้องบ่ถือ <laughs> เบิ่งเบิ่งเลาะให้หน้าบัดนี้ เลาะน้อง ปลาไหลตัวหนึ่ง อีเลาะให้หน้า โอ้พี่น้อง โอ้ เป็นหยังเลยพี่น้องโอ้โห ปลาดุก โอ้ย นี่ครับผม เลาะให้หน้าปลาดุกตัวงามเลย โอ้ เบิ่งครับปลาดุกสวยๆ การในการในการพี่น้อง จึงได้ครับ บ่มีครับ หลังนี้ คือเป็นแนวนี้พี่น้อง โอ้ ปลาไหลครับ นี่ ไหลงามพี่น้อง น้ำให้หน้าไข่อยู่พี่น้อง <laughs> น้ำให้หน้าโอเคอยู่เด้ นี่บ่ถือ ผมใส่บ่กี่หลังเองเด้น้ำให้หน้า ล่องเบิ่งครับพี่น้องใส่หนอง ใส่หนองน้ำ หลังนี้เป็นจังไดพี่น้อง เฮ้ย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  หลังนี้ไม่ดินไม่ติงไม่ติง โอ้ เบิ่งครับเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวางพี่น้อง ขวางขวาง ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องปลาดุก ดุกต้มงามเลยนะ ครับผมปลาดุก ปลาดุกสวยๆครับ หลังนั้นเป็นยังไงพี่น้อง เงียบ เงียบบ่ เงียบเงียบเงียบ ปึ๊บ หลังนี้มีตีนะครับพี่น้องนั่นนั่น มีตีเนี่ย มีตีอยู่ได้ครับ ตีควายหูหู ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้โหปลาเข็งตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับผม โอ้โห เข็งตัวงามอยู่ได้หรอพี่น้องเออปลาเข็งไหม กำลังปีงเสียบเลยรุ่นนี้ นี่ครับผมมีครับเงียบครับ พี่น้องน้ำให้หน้าถือดีกว่า <laughs> น้ำเลาะหิมน้องใส่เลาะปลาหิมน้องบ่ไหวครับพี่น้องบ่ บ่คือเลย นี่ครับผมลองเบิ่งนะบ่ลองบ่รู้ครับ นี่ครับผมแถวนี้เขาเจ้า เจ้าบ่เฮ็ดหน้าครับพี่น้องบ่เฮ็ดบ่เนี่ย นี่ครับผม มองนี่เป็นหน้าเลาะใต้หิมน้องครับ เป็นป่าเขาใส่บ่บ่ถือ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นบ่เพิ่นบ่เฮ็ดเฮ็ดเขาเลย ปล่อยว่างเลยวะ มีแต่ฟังนี่ครับ มีแต่ฟังนี่ เบ็ดเฮาเบิดเลยได้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา ไปผาดใส่เลาะป่า <laughs> โอ้ย ไปถือแต่อยู่ให้หน้าได้ครับพี่น้องเนี่ย ถือให้หน้าถืออยู่ไอ้ให้ น้องอยู่อยู่น้องตัวหนึ่งครับปลาไหล ให้หน้าใส่ ใส่น้อยหนึ่งครับพี่น้องใส่หน่อยเดียวเอง เพราะว่าลองเบิ่งใส่ เลาะปลาลองเบิ่งบ่คือครับพี่น้องปลาบ่มีกินมามากินเลยเหยื่อยังเบิด นี่แหละครับผมผลงานเฮา หาอยู่หากิน พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องเอาบ่กินหลายดอก ไปถืออยู่อยู่มองให้หน้าน้ำกระจันกันมันมิดซีรีแหละครับเหมือนนี้ นี่ครับพี่น้องผลงาน พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องก็ <laughs> เลาะปลาบ่ถือเลยครับพี่น้องบ่ถือปลาบ่ค่อยกินปลาบ่บ่มีมาอยู่เลาะปลา เลาะปลาแบบว่ามันสิมีปลาเนาะพี่น้องก็เอ้าลองเบิ่ง ลองเบิ่งบ่ลองบ่รู้ครับพี่น้องก็ ดีนะสิใส่น้ำไม่น่ากันไว้น้ำครับพี่น้อง <laughs> กระสันก็โอ้ หนักอยู่ครับมื้อนี้อ่ะ นี่แหละครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับหาอยู่หากินกะนี่พ่อได้อยู่ได้กินครับพี่น้องฮะ เขาเอิ้นเลย หากินแบบเชิงอนุรักษ์นะครับผมผมหากินแบบ หาพ่อได้อยู่ได้กิน อันใดที่เขาหาได้ก็หาครับพี่น้อง ก็ มีคอมเมนต์หนึ่งเป็นคอมเมนต์มาว่าเพิ่นว่าคือบ่หา หานกหานกหาหยังก็ หาแบบว่าแบบสัตว์พวกสัตว์ป่าสัตว์หยังสัตว์โคกนะพี่น้อง ก็ หานกนี่มันอันอันตรายนะครับพี่น้องนกนี่ส่วนใหญ่ก็สิเป็นสัตว์ สัตว์คุ้มครองนะสัตว์คุ้มครองก็บ่หา มาให้พี่น้อง เบิ่งอะดีที่สุดครับพี่น้องแต่ว่าเฮาหาอยู่หากินแบบว่า อันบ่ได้ มา เขาเอิ้นได้ถ่ายทอดออกสื่อให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็คือสิบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องแต่ว่าคันเฮาหาแบบว่าเอามาลงโซเชียลโซเชียลนี่มันมันก็ มันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะครับพี่น้องก็ต้องขออภัยหลายๆ นั่นแหละครับผมหาปูหาปลานี่แหละแนวมันแบบว่า แบบเนาะปลอดภัยต่อช่องเฮานำพี่น้องครับ สิได้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญครับอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกับทารุณทาเบิงครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ